สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ รบกวนสอบถามค่ะ สมัครมาตรา สามสิบเก้า หลังออกจากงานตั้งแต่เดือนมิถุนายน หกสาม เริ่มสมัครเดือนพฤศจิกายน หกสาม ส่งเงินประกันสังคมแบบหักบัญชีอัตโนมัติ หากต้องการพ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า โดยไม่ยื่นใบลาออก แต่ไม่ให้ประกันสังคมหักเงินในบัญชีเกิน สาม เดือน จะถือว่าพ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนไหมคะ และจะต้องเสียค่าปรับอะไรในช่วงที่เราอายุครบขอรับบำนาญชราภาพหรือไม่คะ คือความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเนี่ยสิ้นสุดอย่างแน่นอนนะครับ พ้นสภาพอย่างแน่นอนถ้าขาดส่ง สาม เดือนนะครับ สำหรับในเรื่องของค่าปรับนี่นะครับ ก็ต้องมาดูว่าเรายังเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า อยู่หรือไม่ ถ้าเราเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า เรามีหน้าที่ต้องส่งเงินสมทบนะครับ ผมให้ดูที่พรบประกันสังคมนะครับ ให้ผู้ประกันตนตามวรรคหนึ่งก็คือผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยแหละครับนำส่งเงินสมทบเข้ากองทุนเดือนละครั้งภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป ผู้ประกันตนตามวรรคหนึ่งซึ่งไม่ส่งเงินสมทบหรือส่งไม่ครบจำนวนภายในเวลาที่กำหนดตามวรรคสามต้องจ่ายเงินเพิ่มในอัตราร้อยละสองต่อเดือนของจำนวนเงินที่ยังไม่ได้นำส่ง ดังนั้นครับยิ่งค้างไว้นานก็จะมีการคิดเงินเพิ่มร้อยละสองนะครับ นี่คือถ้าเราเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า ครับ คราวนี้ครับของคุณเนี่ยบอกว่าขาดส่ง สาม เดือนติดต่อกัน ก็ต้องมาดูว่า เรายังเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า อยู่หรือไม่ มาดูที่มาตรา สี่สิบเอ็ด ครับ ของคุณเนี่ยจะเป็นมาตรา สี่สิบเอ็ด วงเล็บ สี่ ครับ ไม่ส่งเงินสมทบ สาม เดือนติดต่อกัน แล้วก็มาดู ตรงคำบรรยายตรงนี้นะครับ การสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนตามวงเล็บ สี่ สิ้นสุดลงตั้งแต่เดือนแรกที่ไม่ส่งเงินสมทบ ดังนั้นครับ เราไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มา ตั้งแต่เดือนแรก ที่เราไม่ส่งเงินสมทบแล้วครับ มันสิ้นสุดลงตั้งแต่เดือนนั้นแล้ว ดังนั้นเรา ไม่ใช่ผู้ประกันตนตามวรรคหนึ่งอีกต่อไป ถ้าเราย้อนขึ้นมาดูมาตรา สามสิบเก้า ครับ เนี่ยครับ ที่เขาบอกว่าให้ผู้ประกันตนตามวรรคหนึ่งนำส่งเงินสมทบ เมื่อเราไม่ได้เป็นผู้ประกันตนตามวรรคหนึ่งตั้งแต่เดือนที่เราค้างเดือนแรกแล้ว มันสิ้นสุดลงตั้งแต่เดือนนั้นแล้ว เราก็ไม่มีหน้าที่ที่จะต้องส่งเงินสมทบ ดังนั้นไม่มีค่าปรับอะไร อันนี้คือผมไล่เรียงตามกฎหมายนะครับ และก่อนที่ผมจะบันทึกคลิปเนี่ย เนื่องจากว่าเรื่องนี้ผมก็ไม่เคยพูดคุยกับประกันสังคมแบบจริงๆจังๆ ผมก็เลยโทรไปถาม หนึ่งห้าศูนย์หก นะครับ หนึ่งห้าศูนย์หก ก็ให้ข้อสรุปมานะครับว่า ไม่มีค่าปรับนะครับแต่เขาก็ ยังงงๆอยู่นิดหนึ่งนะครับว่ามันอ้างกฎหมายมาจากข้อไหนทำไมถึง ไม่เสียค่าปรับนะครับก็ประมาณว่ามันสิ้นสุดลงไปแล้วมันจบลงไปแล้วไม่มีค่าปรับนะครับนี่คือคำตอบที่ได้มานะครับผมก็เลยมาไล่เรียง ตามกฎหมายอีกครั้งหนึ่งตามที่ผมเคยเข้าใจนะครับก็ มาตรงกับสิ่งที่ เข้าใจก็คือไม่มีค่าปรับนะครับถ้าหากว่าคุณไปเจอประกันสังคมพื้นที่ไหน เรียกเก็บ ค่าปรับเนื่องจากว่าค้างส่งสามเดือนติดต่อกันก็ลองไล่เรียงตามกฎหมายแบบนี้ ให้เขาฟังนะครับว่า เมื่อมันเป็นตามเนี้ยคุณไม่ได้เป็นผู้ประกันตนตั้งแต่เดือนที่ค้างส่งแล้ว แล้ว คุณก็ไม่ใช่ คนที่ กฎหมายกำหนดนะครับคือในวรรคเนี่ยบอกว่าให้ผู้ประกันตนตามวรรคหนึ่งคุณไม่ได้เป็นผู้ประกันตนตามวรรคหนึ่งตั้งแต่เดือนที่ขาดส่งแล้วดังนั้นก็ไม่ใช่ผู้ที่มีหน้าที่ที่ต้องส่งเงินสมทบอีกต่อไป ขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ครับขอเชิญที่คลิปพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ